สวัสดีครับผมจอมนะครับ
ผม Chris นะครับผมพวกเราพาวรา
พวกเรามาจากช่องนภารัตน์นะครับ
นะครับผม
<laughs> ก็ครับตอนนี้นะครับผมพวกเรามาอยู่ที่ข้างหน้านิทรรศน์รัตนโกสินทร์นะครับ เพื่อมาทำรายงานนะครับผมก็เกี่ยวกับนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ที่ตั้งของมันอยู่ตรงไหนบ้างครับ
นิทัศน์รัตนโกสินทร์นะครับผมตั้งอยู่ถนนราชดำเนินนะครับผมแขวงวัดบรณนิเวศนะครับผมเขตกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งจากโรงเรียนของเรานะครับผมเราสามารถนั่งรถ 516 นะครับผมจากหน้าปั๊มคาเทคลงกองสลากแล้วก็เดินมาอีกหน่อยก็ถึงที่นี่ได้แล้วครับผม
ก็สำหรับข้างในนิทรรศน์รัตนโกสินทร์นะครับผมจะเป็นที่จัดแสดงเกี่ยวกับความทรงจำเก่าๆหรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตของประเทศไทยนะครับผมมีหลายอย่างมากมายนะครับผมที่น่าตื่นตาตื่นใจ พวกเรา powrad ขอนำเสนอสิ่งเล็กๆน้อยๆที่พวกเราได้ไปเยี่ยมชมมาเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ สำหรับหัวข้อแรกนะครับผมที่พวกเราได้ไปชมมาคือการประดิษฐ์ดอกไม้นะครับ การประดิษฐ์ดอกไม้นี้มีขึ้นมานานแล้วครับผมเพื่อใช้ในการตกแต่งทั้งในสมัยก่อนมีการเป็นการตกแต่งอาหาร ตกแต่งสถานที่ หรือในพิธีมงคลต่างๆ ก็จะมีการประดิษฐ์ดอกไม้เพื่อตกแต่งให้ความสวยงาม แล้วก็ยังสามารถรับประทานได้อีกด้วยครับ
เมื่อกี้ตอนผมเข้าไปใช่ไหมครับผมที่ข้างหน้าครับผมเขาบอกว่ามันมีนี่ครับเพชรนพรัตน์นะครับผมมันหมายความว่าอะไรเหรอครับ
อ๋อสำหรับเพชรนพรัตน์นะครับผมถ้าใครอยากรู้นะครับผมสามารถมารับชมได้ที่นิทรรศการนะครับ เพราะผมก็จำไม่ได้นะครับผมขอบคุณครับ
เอาดีๆสิครับคุณรู้ไหมครับเนี่ย
ผมไม่ทราบครับ
เอ๊ะงั้นเอาไงดีครับผม
งั้นเราคงต้องเรียกผู้ที่รู้เรื่องมาแล้วแหละครับ
เฮ้ยผมรู้อยู่คนหนึ่งครับผมอาร์มครับอาร์มมานี่หน่อยครับ
ขอเชิญตัวพี่อาร์มครับ
พวกเราสงสัยเรื่องอัญมณีนพรัตน์นะครับผมพี่อาร์มช่วยอธิบายไหมให้
นพรัตน์นะครับ คือแก้วเก้าประการหรือว่าเพชรเก้าอย่างนั่นเอง ประกอบด้วยเพชรทับทิม มรกตบุษราคัม โกเมน นิล มุกดา เพทาย และไพฑูรย์นะครับ ทั้งหมดคือ 9 ชนิด
โอ้โหเป็นข้อมูลที่ละเอียดแน่นเอียดมากเลยนะครับผมขอบคุณพี่อาร์มมากเลยนะครับผมเอ๊ะว่าแต่พี่จอมหายไปไหนครับเนี่ยพี่จอมครับมาหาผมหน่อยเมื่อกี้ใครอนุญาตให้คุณไปครับเอ๊ะแล้วผมสงสัยอีกเนี่ยว่าในนิทรรศน์รัตนโกสินทร์เนี่ยมันมีอะไรอีกครับผมพี่รู้ไหมอ่ะ
ก็ <laughs> อุกซิเดนในทันรัตนโกสินทร์นะครับผมมีอะไรอีกเยอะแยะเลยนะครับผมเรามาฟังเสียงจากผู้ที่ชมข้างในกันแล้วนะครับผมว่ามีอะไรที่เยอะแยะที่ว่านั้นมีอะไรกันบ้างขอเบิกตัวพยานคนต่อไปเลยครับ
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อโตครับ
โตมีแฟนยังครับ
ไม่มีครับ
โอเคครับผมก็โตจะมาบอกอะไรกับพวกเราครับผมแต่ก่อนอื่นครับขออนุญาตใส่หัวไมค์ก่อนนะครับ
ก็จากสมัยก่อนนะครับ การรับประทานอาหารของคนสมัยก่อนจะเป็นการใช้มือเปิบในการกินนะครับ เอามือจ้วงจ้วงกินเข้าไปเลย พอพัฒนามาเรื่อยๆเนี่ยคนสมัยก่อนไปรับวัฒนธรรมจากชาติตะวันตก โดยมีวัฒนธรรมช้อนส้อมมีดเข้ามา แต่คนที่จะเลือกใช้แค่ช้อนและส้อมในการรับประทานอาหาร ส่วนมีดนั้นได้ถูกตัดไป เพราะว่าพวกอาหารเช่นเนื้อสัตว์และผักคือจะปรุงและหั่นมาก่อนแล้วมีดไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองสินะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องอื่นๆกันบ้างนะครับผม ก็เบิกตัวคนต่อไปเลยครับเดี๋ยวผมสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชิษณุชาครับ ไม่มีนามสกุล
บอมวันนี้มีอะไรมาพูดเกี่ยวกับนิทรรศน์รัตนโกสินทร์บ้างครับ
ไม่มีครับ
เลยครับเราขออนุญาตเบิกพยานคนต่อไปนะครับผม
คนต่อไปมาเลยครับคนต่อไปมาเลยครับ
ชื่อคุณครับ
อะไรนะพูดดังๆครับโอเค
ชื่อคุณครับ ชื่อคุณครับ
วันนี้คุณมีอะไรจะมาบอกพวกเราครับ
วันนี้จะมานำเสนอเรื่องถนนเจริญกรุงนะครับ โดยถนนเจริญกรุง <laughs> ถนนเจริญกรุงถูกสร้างในปี 2404 นะครับ และมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่สนามชัยจนถึงดาวคะนอง ถูกสร้างขึ้นในรัชกาลที่ 4 มีระยะทางประมาณ 8.5 กิโลเมตรนะครับ โดยถนนเส้นนี้เป็นถนนสายแรกที่ถูกสร้างตามแบบตะวันตกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เออ แล้วเดี๋ยว อะไร
โอ้โหเป็นข้อมูลที่ incredible มากเลยนะครับผม
อะไรนะครับน้องบอมขอแก้ตัวครับมาครับผมน้องบอมได้เรื่องที่จะพูดแล้วนะครับผมเชิญครับ
เมื่อกี้หยอกเมื่อกี้หยอก
การดื่มกาแฟนั้นแพร่หลายอย่างมากในสมัยรัชกาลที่ 7 ครับ เป็นยุคสมัยที่เริ่มต้นเรียกร้านกาแฟว่าสภากาแฟ ซึ่งเป็นแหล่งชุมนุมที่คนจะมาแลกเปลี่ยนความคิดความอะไรในใจอะไรอย่างนี้กันนะครับ และเป็นคำที่ติดอยู่ในประเทศไทยมาตั้งแต่สมัยนั้นเลยครับขอบคุณครับ
จริงแล้วผมก็เคยกินกาแฟนะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมหลงกาแฟหรือว่าหลงแกฟะกันแน่นะครับผมขอบคุณครับ ขอเชิญคนต่อไปมาเลยครับ
อะไรครับอันนี้เอ้ยคุณหน้าตาคุณคนนะครับผมคุณใช่คนที่เคยเป็น homeless ตอนนี้มาก่อนไหมครับ
ครับเรามาดูเหล่า homeless กันต่อนะครับผม ขอสัมภาษณ์หน่อยครับเรา homeless เป็นยังไงมายังไงกันถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ครับ
นายกหัว ผมเคยเป็นตรงนั้นครับ
โอเคครับอันนี้ชื่ออะไรครับผม
ชื่อ Chris ครับ
ชื่ออะไรนะครับผมไม่ได้ยินเลยครับ
Chris ครับ
ชื่ออะไรนะครับขอรอบนึงผมขอ
ชื่อ Chris ครับ
เขาชื่อก้าวนะครับผม
รู้ไหมว่า airtime มันมีจำกัด
Airtime แปลว่าอะไร
ก้าวพูดออกมาเลยครับ พร้อมแล้วก็พูดเลยครับพร้อมแล้วก็พูดเลย
ครับ
เอาแล้วครับเอาเลยเอาเลยสามารถเริ่มได้เลย เริ่มเลยครับเริ่มเลย
ในปี 2406 ประธานาธิบดีอับราฮัม ลินคอล์นลงนามในการประกาศเลิกทาสโดยยกเลิกทาสทั่วประเทศ นำมาซึ่งสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อนาน 4 ปีครับ ขวย
ก็สำหรับการเลิกทาสนะครับผมก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับว่าไม่ได้มีแค่ไทยแล้วก็
แต่เราสนใจเรื่อง4 ปีมากกว่าครับผม
<laughs> สำหรับนะครับผมการเลิกทาสเนี่ยยังเลิกได้แต่ผมก็ไม่เคยเลิกรักคุณได้เลยนะครับผมขอเบิกคนต่อไปมาเลยครับ
สวัสดีครับน้องควายน้องควายมาทำอะไรแถวนี้ครับ
มากินหญ้าครับ วันนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องชุมชนหลังป้อมมหาการนะครับ ชุมชนหลังป้อมมหาการนะครับประกอบอาชีพหลากหลายนะครับ มากมายเลย เช่นคณะลิเกนะครับ หรือว่าจะเป็นการทำเครื่องปั้นดินเผา แล้วก็รวมถึงการทำกรงนกนะครับ ซึ่งคนที่ทำกรงนกเนี่ยครับเป็นชาวปากใต้นะครับ ที่อพยพย้ายมาจากทางใต้นะครับ ขึ้นมาหลังชุมชนป้อมมหาการนะครับ แล้วก็ ย้ายมาในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ แล้วก็จนปัจจุบันนี้ครับ คนที่รับทำ อะไรนะ
อยากแท้
ตอนนี้นะครับ คนที่รับทำกรงนกนะครับ ปัจจุบันเหลือแค่2คนเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถึงจะเหลือกันแค่2คน แต่ว่าลูกค้าก็ยังเข้ามาอุดหนุนเยอะแยะมากมาย แล้วก็ไม่ขาดสายเลยครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับผมคนทำกรงนกยังเหลือ2คน แต่ว่าผมยังเหลือคนเดียวตัวคนเดียวอยู่เลยนะครับ <laughs> ขอเบิกคนต่อไปมาเลยครับ
สวัสดีครับน้องชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อว่าฟู่ครับ
วันนี้ฟู่จะมาบอกอะไรกับพวกเราครับ
ผมจะมาพูดถึงเรื่องคนที่ชื่อว่าเซอร์จอห์นมาร์ลิงครับเซอร์จอห์นมาร์ลิงนะครับก็คือเจ้าเมืองที่ฮ่องกง
มักจะคิดก่อนคนอื่น19 สิ่ง
พ่อค้า
หนูคือนักคิด นักธุรกิจ
นักการทูต
ที่ปรึกษา
นักเศรษฐศาสตร์
ไลฟ์โค้ชก่อนที่จะมีไลฟ์โค้ชด้วยซ้ำ
การเมือง
หนูคือนักรัก
เป็นทุกอย่าง
นักการศาสนานะครับ
โอ้เป็นเรื่องที่น่าสนใจสุดยอดมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับเรื่องคร่าวๆก็คงมีแค่นี้นะครับผม นิทัศน์ ที่ว่ารัตนโกสินทร์แต่ผมก็ยังไม่สิ้นรักคุณ ขอบคุณครับ
จตุรมิตรจตุรมิตร สี่พลังสามัคคี รวมใจไมตรี